หมูบินครับหมูบินหมูบินหมูบิน หมูน้อยหมูน้อย ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เขี่ยต้น
<laughs> เกือบตายครับเกือบตายหมูเกือบตก
ไอ้เหี้ยอัพหมดแล้วเว้ย ต้องตั้งอัพ
ยายไปค้างอะไรอีกนะวันเนี้ย
ต้องตั้งตั้งอัพใหม่แค่อัพหมด
ลงดิ
ลืมไปว่าเซอร์โวตั้งไอ้นี่ดาวไว้เยอะ ปล่อยไม่ได้เลยปล่อย
ลงเลย
ได้เปล่า
รถจังเลย
จะลงนี่เนี่ย
ลง
ยังไม่ได้เว้ย
ลงไม่ได้นะครับพลาดไปแล้วรอบนึง
อย่างนี้เลยส่งไว้ผมเลยป๋อง
อ้าว เฮ้ยรับด้วยนะ
โอ้ย
ตายเลยครับหมูน้อยแล้วตาย
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
ทำไมอะ